โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน True Money Wallet และก็สกุลเงินคริปโตในแอปเดียวเลยนะครับผมทำเงินได้ตั้งแต่ 100 บาทถึง 8,500 บาทเลยทีเดียวนะครับใครสนใจที่อยากทำเงินฟรี True Money Wallet และก็คริปโตฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet และก็สกุลเงินคริปโตใน 1 แอปนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินได้ตั้งแต่ 100 บาทถึง 8,500 บาทเลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับในส่วนของ Android เนาะสำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือว่า iOS นะครับก็สามารถใช้งานผ่าน Google หรือว่าเว็บไซต์ได้นะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับ Android นะครับส่วน iPhone นะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เหมือนกันนะครับผมสามารถไปสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับทำได้ฟรีนะครับผมหรือว่าไม่อยากค้นหาเองก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับผมสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครรวมไปถึงการถอนเงินเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันเราสามารถเข้าไปดูวิธีการทำได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมถ้าเราสมัครครั้งแรกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับหลายๆคนที่ผมเจอคอมเมนต์สอบถามเข้ามาสำหรับแอปนี้นะบางคนจะถามว่าให้มันเป็นภาษาไทยทำอย่างไรในส่วนของตัวแอปเนี่ยมันเป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมครับเมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งมาแล้วนะครับหรือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยครั้งแรกที่เราใช้งานเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดทุกเมนูเลยนะครับถ้าเรามีในส่วนของ Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยมันสามารถตั้งค่าให้เราแปลภาษาได้เมื่อเราเข้าหน้าเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างเช่นแอปนี้เหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานผ่านแอปนะครับมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าพอเราใช้งานปุ๊บนะครับมันก็จะอัปเดตเป็นการใช้งานผ่านเว็บไซต์นะครับซึ่งเว็บไซต์เนี่ยมันก็สามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองซึ่งการแปลภาษาก็ใช้ตัว Google Chrome นะครับในการแปลภาษาเนาะมันตั้งค่าได้ต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วอย่าลืมยืนยันตัวตนในอีเมลนะวิธีการเช็คนะครับก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือนะครับกดเข้าไปนะแล้วก็กดไปที่ประวัติโดยย่อนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีให้เราดูนะครับว่าการยืนยันเนี่ยของเรายืนยันแล้วหรือยังนะครับในส่วนของอีเมลสังเกตที่อีเมลของผมนะอีเมลนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนคำว่ายืนยันอีเมลแล้วนะครับเป็นการตรวจสอบแล้วติ๊กถูกแบบนี้แต่ถ้าของใครยังไม่ได้ตรวจสอบให้เรากดตรวจสอบตรงนี้นะครับหรือว่ากดการยืนยันนะครับผมต่อมาก็จะมีการใส่รหัสอ้างอิงถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรหัสอ้างอิงผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับวิธีการทำเงินของแอปนี้นะครับผมก็ ไม่ยากนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกม หรือว่าสายแบบสำรวจสามารถทำได้ในแอปนี้เลย ไม่จำเป็นต้องทำแต่แบบสำรวจนะ เพราะว่ามันมีการเล่นเกมด้วยนะครับเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 5 เมนูเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูว่ามันคืออะไรทำอย่างไรนะครับเมนูแรกก็จะเป็นในส่วนของกระดานผู้นำกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับ Leaderboard รายสัปดาห์ ก็คือใครที่ใช้งานนะครับติดอันดับนะครับเขาก็จะมีของรางวัลให้เป็นคะแนนตอบแทนนั่นเองนะครับภารกิจหรือว่าการจัดอันดับตรงนี้เขาจะ refresh นะครับผมอีก 1 วัน 19 ชั่วโมง 24 นาที ในการ reset ในครั้งถัดไปนะครับอันดับ1นะครับผมก็คุณปีเตอร์นะฮะอันดับ 2 ก็ตามนี้เลยนะครับน่าจะเป็นคนต่างชาตินะที่เขาใช้งานนะครับแต่ว่ามันแปลเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับผมก็การจัดอันดับก็ดีเหมือนกันนะครับต่อมาอันที่2นะครับก็จะเป็นระบบแชทนะครับในการพูดคุยกับผู้ใช้งานของแอปนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ในช่องแชทตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเมนูการสนับสนุนนะครับโดยการติดต่อสอบถามแอดมินนะครับตรงนี้เราสามารถติดต่อสอบถามได้กดทักเลยตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมาเมนูที่3นะครับในส่วนของได้รับนะครับผมสำหรับได้รับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการทำเงินนะครับการทำเงินก็คือเราจะต้องหาเก็บคะแนนเหรียญทองด้านบนตรงนี้นะครับคะแนนเหรียญทองเนี่ยหาได้จากเมนูที่ 3 เลยนะครับข้อเสนอที่โดดเด่นนะครับผมหัวข้อนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับโบนัสคูณ2นะครับแต่ว่าการทำภารกิจตรงนี้เราจะต้องทำการเติมในเกมนะครับหรือว่าในแอปที่เราดาวน์โหลดติดตั้งอย่างเช่นนะครับ 1,354 บาทจุด50 สตางค์ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปทำภารกิจก่อนนะครับถึงเราจะได้รับเงินในการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะอันนี้เขาก็คือการเล่นนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ Gaintplay นะฮะ 1,354 บาทนะครับทำตามขั้นตอนนะครับขั้นตอนมีตรงนี้ 1 เลยนะครับทำตามขั้นตอนเหล่านี้นะครับ1คือการลงทะเบียน 2 คือการทำการฝากเงิน 21 ยูโรโดยใช้บัตรเครดิต หรือเติมเงินด้วยบัตรเติมเงินนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับในการเล่นเพราะว่า 21 ยูโรเนี่ยก็หลายบาทอยู่นะครับหลายบาทนะฮะ3นะครับก็คือต้องเป็นผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับก็ใครที่จะทำภารกิจอันนี้ก็ควรที่จะพิจารณาดูก่อนนะเพราะว่าการที่เราจะต้องทำภารกิจคือจะต้องเติมเงินก่อนนะครับอันนี้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับในการทำภารกิจเนาะอันนี้ข้ามเลยแล้วกันต่อมาก็จะเป็นหัวข้อเสนอกำแพงเสนอกำแพงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับในการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็จะมีการดาวน์โหลดหรือว่าเล่นเกมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเว็บไซต์นั้นด้วยนะก็หลักๆก็ตามนี้กดเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมแนะนำสัก1อันนะครับผมหาก่อนเนาะอันแรกนะครับผมนี่ฮะกดเข้าไปเลยคูณ3ด้วยนะครับเป็นโบนัสคูณ3นะสำหรับอันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของหัวข้อนะครับก็คือรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ survey นะครับผมอ่ะเรากดดูได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสำรวจควรมีแอปนี้ติดเครื่องไว้นะแล้วก็สายเล่นเกมก็ติดเครื่องไว้ได้นะครับเพราะว่ามันมีการเล่นเกมด้วยนะครับนี่ครับยกตัวอย่างตรงนี้เลยอันนี้คือแอปเกมนะครับแอปเกมที่ไม่ใช่ทำแบบสำรวจนะครับเราก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจตามที่เขากำหนดนะครับก็คือเล่นให้ครบตามเลเวลที่เขาเขียนไว้นะครับไม่ใช่ว่าจะทำแต่แบบสำรวจอย่างเดียวเนาะก็มีอย่างอื่นให้เราเล่นด้วยนะครับบางคนไม่ชอบนะครับในการทำแบบสำรวจมองว่ามันยากเกินไปไม่ใช่แนวทางของตัวเองก็สามารถเลือกเป็นการติดตั้งเล่นเกมเพิ่มเติมได้นะมีหลายช่องทาง มากๆนะครับก็ลองเข้าไปกดเล่นดูได้ตรงนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับแบบโดยตรงเลยนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับในการทำแบบสำรวจเนี่ย BitLab นะครับเว็บไซต์ BitLab เนี่ยเจอทุกอันนะครับที่เป็นเครือข่ายของแบบสำรวจ และก็ BitLab เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับก็คือเป็นทั้งแบบสำรวจ และก็เป็นทั้งในการเล่นเกม การเล่นเกมเล่นยังไงนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมีทั้ง Android และก็เว็บไซต์รวมไปถึง iOS นะครับการเล่นเกมก็คือการติดตั้งดาวน์โหลดแอปต่างๆ ลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการเล่นเกมนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นการทำแบบสำรวจเฉพาะเจาะจงไปนะครับก็สายเล่นเกมก็เล่นได้ สายไม่ถนัดแบบสำรวจก็ทำได้นะครับคะแนนถือว่าโอเคเลยนะครับได้เยอะมากๆนะครับแต่ละอันเนาะตรงนี้เราจะต้องลองทำดูก่อนนะครับถ้าไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบจริงๆเราค่อยย้ายหรือว่าเปลี่ยนแอปในการใช้งานนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องทางรวมทั้งหมดในการหาคะแนนเหรียญทองนะครับเราก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะทุกคนนะต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนูที่4นะครับสำหรับเมนูที่4ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินนะครับในส่วนของเงินสดแล้วก็สกุลเงินคริปโตนะครับสำหรับการถอนเงินสดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Wallet นะครับแล้วก็น่าจะเป็น Shopee Pay นะครับสำหรับการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่100 บาทนะครับในการถอนเงิน100 บาทนะครับดูภาพประกอบด้านขวามือก็ได้นะครับว่าต้องใช้คะแนนเท่าไหร่นะครับการถอนเงินนะครับผมก็ครั้งแรกนะครับ100 บาทเนี่ยคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 3,000 นะครับ 3,500 คะแนนในการถอนเงิน100 บาทถอนเงินได้สูงสุดสำหรับ True Money Wallet นะครับเริ่มที่ 1,000 บาทสูงสุดนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 35,000 เหรียญนะครับถึงจะทำการถอนเงิน 1,000 บาทได้นั่นเองสำหรับ True Money Wallet ต่อมาก็จะเป็น PayPal สำหรับ PayPal เนี่ยจะเริ่มที่5 ดอลลาร์นะครับสูงสุดที่250 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 8,500 กว่าบาทนะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ใช้คะแนนในการถอนเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยก็จะมีกระเป๋าในการรับเงินเป็น Coinbase นะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์แบบโดยตรงนะครับสำหรับ Coinbase เนี่ยผมแนะนำนะครับเพราะว่ามันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 คะแนน 1,000 คะแนนก็คือ 1 ดอลลาร์นะครับผมแต่ถ้าเรามี 5,000 คะแนนก็ 5 ดอลลาร์เนาะก็ตามระดับในส่วนของคะแนน ในส่วนของ Coinbase นะครับกรอกที่อยู่อีเมลนะครับสำหรับ Coinbase ใส่อีเมลแล้วก็รับเงินเข้า Coinbase ได้เลยอันนี้ผมรีวิวการถอนไปแล้วเนาะจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับ Litecoin นะครับ Litecoin เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของ Litecoin แบบโดยตรงเนาะกระเป๋าไหนที่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วก็มาใช้ในการรับเงินได้อย่างเช่น Faucet Pay Coinbase Binance นะครับ1ดอลลาร์ขั้นต่ำสำหรับ Litecoin นะครับต่อมาเป็นในส่วนของ Binance นะครับเหรียญ USD นะครับก็คือเหรียญดอลลาร์นะในการถอนเงินของ Binance ขั้นต่ำเริ่มที่1ดอลลาร์เหมือนกันนะครับใช้อยู่ที่ 1,000 คะแนนในการถอนเงินสำหรับกระเป๋า Binance แบบโดยตรงนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง250 ดอลลาร์นะครับผมเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 5,000 ประมาณ 8,500 บาทนะครับผมประมาณนั้นนะฮะก็ลองคำนวณดูได้นะสำหรับ Shopee Pay นะครับเริ่มต้นที่ 200 บาทนะครับคุณจะต้องใช้คะแนนถึง 7,000 คะแนนในการแลก Shopee Pay เลยนะครับใครที่เป็นสายซื้อของออนไลน์นะครับก็สามารถแลกเป็น Shopee Pay ได้ Shopee Pay เนี่ยเราสามารถนำไปเติมเกม RoV นะครับหรือว่าเกมอื่นๆได้นะฮะและก็สามารถถอนเงินเข้าธนาคารได้ด้วยนะครับสำหรับ Shopee Pay เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี Netflix แล้วก็ Visa นะครับในการแลกเงินก็ประมาณนี้เลยคลิปแลกเงินผมได้ทำไว้แล้วนะดูด้านล่างได้นะครับเมนูต่อไปนะครับผมก็เป็นเมนูที่5นะครับเงินเดิมพันอันนี้ผมไม่รู้ว่าทำอย่างไรนะฮะก็แนะนำควรอย่าเล่นดีกว่าถ้ามันขึ้นคำว่าเดิมพันแล้วนะครับนี่ผมข้ามเลยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับยังไงก็ฝากไลค์กดติดตามกันด้วยนะเล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนสำหรับแอปนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ